โอ้โห ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กดอัดคลิปเก็บไว้ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่า bet หนึ่งบาท อยู่ดีๆ free game เข้า โอ้โห อยู่ดีๆ free game เข้า แล้วทีนี้นะคะ เราก็เลยรีบกดอัดคลิปไว้เลย อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า bet หนึ่งบาทก็มีโอกาสที่จะแตกสูงได้เนาะ เออคือปกติที่เราเล่นเราจะเติมมา หนึ่งพัน ใช่ไหม แล้วเราก็จะเล่นห้องเนี้ยไล่ bet ตั้งแต่ bet หนึ่งบาทไปจนถึง bet ห้าบาทให้ฟรีมันเข้า ทีเนี้ยแม่งเข้าตั้งแต่ bet หนึ่งบาท เมื่อกี้กำลังนอนเล่นเพลินๆตื่นเลย ถึงกับตื่นกันเลยทีเดียวนะคะ เจอช็อตนี้เข้าไปแม่เจ้า เจอทองแบบไหลแล้วก็เพิ่งเคยได้ทอง เอ่อ ซองทองเนี่ยสามอันครั้งแรก และได้ตอน bet หนึ่งบาทดูสิ เสียดายจัง ถ้าได้ตอน bet สักสักสามบาทสี่บาทนี่คือบันเทิงเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็อัดคลิปเก็บไว้ เก็บไว้ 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 แม่เจ้า bet หนึ่งบาท โอ้โห ช็อตนี้ ดีใจอะ bet หนึ่งบาทแตกห้าร้อยทุกคนขา นอนอยู่เฉยๆเมื่อกี้นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย อัดคลิปเก็บไว้หน่อยดีกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเราได้ซองสีทองสามอันแล้ว แต่ว่ามีคนเออมีเพื่อนที่ว่าได้สี่อันก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ อิจฉามาก อันนี้คือ bet หนึ่งบาทนะคะ ได้มาห้าร้อยแปดบาท เนี่ยเวลาเรา bet หนึ่งบาทเข้าเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็สามารถขึ้น bet สองบาทแบบนี้นะ free game มันเข้าแล้วใช่ปะเราก็กด auto ไปห้าสิบครั้ง ในห้าสิบครั้งเนี่ย มีโอกาสที่ฟรีจะเข้า เออ โอ้โห มาเลยหรือเปล่าจ๊ะ มาเลยหรือเปล่าจ๊ะ มา ว้าว ทุกคน bet สองบาทมาเลย สวยงามแบบนี้นะคะ โอ้โห มาให้เห็นกันจะๆเลยนะ สวยงามมาให้เห็นกันจะๆเลยอะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ bet สองจะได้เท่าไหร่ เวลาเล่นก็คือให้เล่นไล่ bet ขึ้นไป อื้อหือซองทองเมื่อกี้แม่ง ไหลไปซะ คือห้องใหม่เนี่ยนะ ถ้าใครที่เป็นสายซื้ออ่ะ ก็แนะนำให้ซื้อก็ได้ ถ้าเป็นสายซื้อนะ เพราะว่ามันก็จะเล่นสนุก แต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบเฉยๆ เรื่อยๆ เปื่อยๆ ก็ไล่ bet เอา ไล่ตั้งแต่ bet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ ถ้าสมมุติเราเล่น bet หนึ่ง เรากดไปห้าสิบครั้ง แล้วฟรีมันยังไม่เข้า ก็ให้เราเปลี่ยนห้อง แต่ถ้าเรากด bet หนึ่ง เรากดไปห้าสิบครั้ง แล้วฟรีมันเข้านะคะ เราก็ขึ้น bet สอง แล้ว auto ไปห้าสิบครั้งแบบเดิมนะ ถ้าห้าสิบครั้งใน bet สองฟรีเข้า เราก็ขึ้น bet สาม ห้าสิบครั้งเหมือนเดิม แต่ถ้าห้าสิบครั้งเราหมุนไปแล้วปุ๊บฟรีมันไม่เข้า เราก็เปลี่ยนห้อง แค่นั้นเลยนะคะ นี่คือเทคนิคง่ายๆของห้องต้นไม้ห้องใหม่ล่าสุด อยู่ดีฟรีเข้ามา อึบให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะ อันนี้ยังไม่มีซองทองมา เมื่อกี้ตกใจมากเลยตัวเองได้ซอง อืม ตัวเองได้ซองทองเมื่อกี้ รีบอัดคลิปให้ไว อยากจะโชว์ ถึงก็อดกดอัดเลย กดอัด อันนี้นะคะ ก็ได้โชว์พอดีเป๊ะ <laughs> ดีใจจังเลยทุกคน เนี่ย แล้วก็ถ้าสมมุติเล่นเสร็จแล้วปุ๊บ ใครที่แบบ เอ่อ จะเล่นต่อหรือว่าถ้าได้ถอนแล้วก็ถอนก่อนนะ สามารถถอนก่อนได้ อ่ะ เราก็กดหยุดปุ๊บ แล้วเราก็ขึ้นเบ็ดเลย กดหยุดปุ๊บ เราก็ขึ้นเบ็ดสาม แล้วเราก็ออโต้ไปอีกห้าสิบครั้งเหมือนเดิม แบบเดิม ถ้าสมมติในห้าสิบครั้งนี้ฟรีมันไม่เข้าแล้ว เราก็เปลี่ยนห้องได้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะดูด ดูดคืนเราเสมอ นี่คือเทคนิคในการแบบนอนเล่นแบบเพลินๆ แล้วอยู่ดีๆก็ได้กดอัดคลิปเฉย <laughs> โอเคเนาะทุกคนค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นนะคะ เอ่อ เทคนิคการเล่นเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กันได้ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยเนาะ ใครที่มีเทคนิคดีๆ เทคนิคเด็ดๆ ก็สามารถทักมาบอกมาแนะนำเราได้ เพราะว่าเราก็หาหนทางที่จะเอาชนะมันเหมือนกันเนาะ ก็เป็นแนวทางกันไปนะคะ ก็ช่วยๆกันเนาะทุกคน โอเคนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอีกห้าสิบครั้งนี้มันจะเป็นยังไง อ่า ถ้ามา ถ้าไม่มาก็คือเราก็เปลี่ยนห้องแล้วเราก็เลิกแล้ว แต่ถ้าสมมุติมาก็ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะคะ โอเคเลยอีกสามสิบแปดทีนะ อือหือ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเข้าหรือไม่ ตื่นเต้นว่ะ เมื่อกี้คือแบบฮามากเลยเนาะ <laughs> อยู่ดีๆแม่ง ถึงกับกดอัดคลิปอะ สามสิบสามที ดูซิว่าฟรีจะเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้ามานี่ก็คือโชคดีมาก ก็คือไล่ขึ้นไปเนาะ สำหรับใครนะคะที่มีเทค ว้าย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  ทุกคนคะ มาไหม มันมาไหม มันมาไหม โอ้โห เกือบ <laughs> ตื่นเต้นเบ็ดหนึ่งเมื่อกี้อะ เพิ่งเคยได้ซองสีทองสามอันครั้งแรก ปกติได้แค่สองอันไง ปกติได้แค่สองอัน เอาดี เอาดี เทคนิคเนี้ยมันสามารถ อุ้ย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  หืม อ๋อ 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 มาไหม อืม เหลืออีก ยี่สิบห้า ทีดูซินะคะ ว่ามันจะมาหรือไม่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเติมมาพันหนึ่งเนาะ แล้วหลายคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วถ้าสมมุติ เออ เราไม่เล่นห้องนี้แล้วเราก็ไปไหนต่อนะคะ ก็มีอีกหลายห้องที่อยากแนะนำมากๆ เดี๋ยววันหลังนะคะ ก็จะมาอัดคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าปกติเทคนิคที่เราใช้ในการเล่นเป็นยังไงเนาะ อ่ามา มันจะมีแบบหลายหลายอย่างเนาะ auto นะคะ สิบ สามสิบ ห้าสิบ เดี๋ยววันหลังมาทำให้ดูนะคะ มันก็ใช้ได้ผลนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกวันอะ มันก็ใช้ได้ผลแต่ไม่ได้ใช้ได้ทุกวันเนาะ มาเลยครับ อันนี้นะคะ อันนี้มันดีอย่างหนึ่งมันมีอัตราการชนะบอกด้วยนะว่าชนะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าใครจะชอบเปอร์เซ็นต์ไหน ส่วนเราเนี่ยชอบ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย แปดสิบสาม กับ เจ็ดสิบสี่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราว่ามันค่อนข้างที่จะเข้าดี เหลือหกทีทุกคนถ้าไม่มาก็คือจบแยกนะคะ ถือว่าพอใจแล้วนะคะ ฟรีเข้าสองครั้งใน bet หนึ่งกับ bet สองเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่แบบพอแล้วก็คือถอนไปก่อนได้เลยเนาะ แล้วก็ค่อยมาลุยใหม่ก็ได้นะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ก็โอเคเนาะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง <laughs> ยังปั่นอยู่เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีเทคนิคอะไร เดี๋ยวก็จะเอามาฝากอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ มาเจอกันใหม่ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย